นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปครับการจราจรบนท้องถนนหลายสายน่าจะหนาแน่นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ประชาชนเริ่มจะเดินทางกลับบ้านกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ครับ
ค่ะขณะที่เส้นทางจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือนะคะขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งซ่อมแซมผิวถนนค่ะเพราะมีการติดป้ายเตือนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ตำรวจทางหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดป้ายจราจรและป้ายเตือนตามเส้นทางหลวงถนนพหลโยธินและถนนสายเอเชียก่อนถึงจุดอันตรายขณะที่วันนี้นะคะเริ่มมีรถทยอยเดินทางออกมาจากต่างจังหวัดบ้างแล้วและคาดว่าปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เนื่องจากเป็นวันหยุด ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ทางเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเร่งซ่อมแซมและปรับปรุงพื้นผิวถนนบนเส้นทางสายหลักขึ้นสู่ภาคเหนือเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ขณะที่ตำรวจประชาสัมพันธ์ห้ามรถบรรทุกตั้งแต่10ล้อขึ้นไปยกเว้นรถโดยสารหรือว่ารถราชการวิ่งข้ามสะพานเดชาติวงศ์ตั้งแต่วันที่ 12-18 เมษายนนี้นะคะเพื่อป้องกันปัญหารถติดและอุบัติเหตุโดยให้ไปใช้ถนนเลี่ยงเมืองหมายเลข 122 แทน ที่จังหวัดตากฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะขอคืนพื้นที่ทางเท้าบนถนนสายพบพระอุ้มผางบ้านซอโอตำบลช่องแคบอำเภอพบพระเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ระบุว่าสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบภาคเหนือตอนบนจัดกำลังอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญพร้อมกับเพิ่มความถี่ในการออกตรวจตราตามสถานที่ต่างๆด้วยค่ะ
เจ้าที่ตำรวจทั้งฝ่ายปราบปรามฝ่ายป้องกันและก็ฝ่ายจราจรเนี่ย ดำเนินการลงปฏิบัติอย่างเข้มข้นในเรื่องของฝ่ายป้องกันก็จะต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการเมาไม่ขับแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ลดใช้ความเร็วในการขับขี่เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนั่นในเชิงป้องกัน
ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปล่อยขบวนรถ 45 คัน ประกอบไปด้วยหน่วยบริการประชาชน ชุดเคลื่อนที่เร็ว ชุดตรวจการ เพื่อคอยช่วยเหลือประชาชน และสนับสนุนหน่วยงานต่างๆนะคะ นายอาคมระบุว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อลดอุบัติเหตุและให้เข้มงวดในการทำผิดกฎจราจร โดยเน้นตรวจจับผู้ที่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดรวมถึงผู้เมาแล้วขับ ไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสภาพการจราจรบนถนนหมายเลข 24 สายโชคชัยเดชอุดมในช่วงระหว่างอำเภอหนองกี่และอำเภอนางรองปริมาณรถเริ่มคับคั่งและเคลื่อนตัวได้ช้านะคะ ขณะที่แขวงการทางจังหวัดนำป้ายแจ้งเตือนจุดเสี่ยงอันตรายและป้ายแนะนำเส้นทางเลี่ยงมาติดไว้ตามจุดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ ขณะที่แขวงการทางและสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามให้ตั้งจุดให้บริการประชาชนบนถนนสายบรบือมหาสารคามพร้อมกับจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้ความช่วยเหลือกรณีที่มีรถเสียอุบัติเหตุตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 เมษายนนี้ ไปกันที่จังหวัดพังงาค่ะที่โรงพยาบาลพังงาตำรวจและหน่วยกู้ภัยนะคะได้มีการซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุบนถนนที่มีผู้บาดเจ็บหลายคน เจ้าหน้าที่บอกว่าการซ้อมแผนในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเจ้าหน้าที่มีความพร้อมตลอดเวลาเพราะหากเกิดอุบัติเหตุก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีค่ะ